ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยดูพรีเมียมมากๆ แล้วก็ดูโหดด้วย ลืมภาพเดิมของ Hilux Revo ไปเลย คือใหญ่จริงๆนะครับ ทีแรกดูด้านหน้าเนี่ยดูธรรมดาธรรมดานะ พอเรามายืนอยู่ข้างรถแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ารถคันนี้เนี่ยใหญ่โตมากๆ จริงๆ กระแสของ Honda มาแรง แต่ เอส สองพัน ในบ้านเราเนี่ยก็จะหาดูได้ยากนะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยก็มีการตกแต่งแบบจัดเต็มเหมือนกัน จริงญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบลักษณะของการตกแต่งที่เป็น wide body เนาะ เพราะรถแต่ละคันแต่ละคันที่เราเห็นเนี่ยเขาจะ wide body ออกเยอะมากๆทุกคันเลย แล้วก็ต้องบอกเลยว่าสายแคมป์ไม่ควรพลาดที่นี่ครับ ต้องบอกเลยว่าช็อปนี้ครับเป็นช็อปเอเชียแคมเปอร์นะครับ คันนี้เป็น Hyundai เอช วัน นะครับ แต่ไม่ธรรมดาตรงไหนหรือว่าเขามีการเจาะหลังคานะครับ เพื่อให้หลังคาเนี่ยสูงโปร่งขึ้นไปนะครับ เวลาอยู่ด้านในเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าโปร่งโล่งสบาย เป็นการแต่งรถที่ลงทุนนิดนึง สวัสดีครับ ผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับในงาน Bangkok Auto Salon นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับมีรถมาหลากหลายมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่เราได้มางาน Bangkok Auto Salon นะครับปีนี้เนี่ยเป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับต้องบอกเลยว่าทุกปีนะครับเขาจะมีการนำรถนะครับจาก Tokyo Auto salon นะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมกันถึงกรุงเทพเลยนะครับซึ่งคันนี้นะครับก็เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งคันเหมือนกันนะครับต้องบอกเลยว่าคันแรกเนี่ยผมก็งงไปแล้วนะครับว่ารถข้างหลังเนี่ยเป็นรถยี่ห้ออะไรนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าใครที่เป็นสาวกรถแต่งอยู่แล้วเนี่ยจะรู้ว่าเขามีกันสองยี่ห้อนะครับก็มี Toyota แปดสิบหก นะครับกับตัว Subaru นะครับซึ่งคันนี้เนี่ยตกแต่งใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเขามีชุดแต่ง wide body ด้วยนะครับนี่เห็นไหมก็จะมีชุดแต่งตั้งแต่ตัวแก้มเลยหน้าตาแปลกมากนะครับเพราะว่าตัวแก้มเนี่ยจะมีความสไลด์สูงขึ้นไปนะครับ เห็นไหมเราไม่ค่อยเห็นชุดแต่งที่จะเป็นลักษณะนี้สักเท่าไหร่นะครับมองด้านข้างเนี่ยมันก็จะเป็น curve แบบเหมือน aerodynamic นะครับแต่ถ้ามองจากด้านหน้าเนี่ยที่เหมือนรถแข่งของตัวการ์ตูนเลยนะครับหน้าตาจะมีความแปลกมากนะครับแล้วก็ตัวฝากระโปรงเนี่ยเขาก็จะมีการโชว์ในส่วนของตัวฝาเครื่องอยู่ด้วยนะครับ นี่ชุดแต่งแบบอลังการมากๆสำหรับคันนี้นะครับดูเด็ลิ้นหน้านี่ใหญ่นะครับดุดันมากๆนะครับ แล้วด้านข้างเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของตัวเหมือน skirt ครับที่รับตัว body ออกมาด้านข้างแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวช่องดักลมนะครับโหแต่คันนี้จริงๆว่าก็ว่าไปนะครับเขาเน้นในเรื่องของ aerodynamic เลยนะครับเพราะว่ารีดลมตั้งแต่ข้างหน้านะครับออกจากตัวแก้มออกมาเข้านี่เสร็จปุ๊บแล้วก็มันมีปีกตรงนี้อีกนะครับอลังการงานสร้างมากๆนะครับแล้วก็ตัวล้อเป็นล้อเลนะครับ โหออฟเซ็ตสวยมากตัวก้านแบบกำลังดีเลย นะครับ สุดยอด สวยจริงๆนะครับ แล้วก็ด้านท้ายก็มีการออกแบบในส่วนของตัวท้ายใหม่หมดเลยนะครับ เห็นไหมคันนี้ wide body ออกมาเยอะมากถ้าดูจากด้านท้ายนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย body จะสุดแค่ตัวไฟนะครับ ก็จะมีตัวโป่งที่ครอบออกมานะครับ ตัวนี้จะทำให้เห็นเลยว่าด้านหลังเนี่ยใหญ่ขึ้นมาขนาดไหน นะครับหุ้ยอลังการมาก สวยจริง คือเสียดายที่เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเป็นโตโยต้าหรือว่าเป็นซูบารุนะครับ เพราะว่าโลโก้ต่างๆของยี่ห้อเนี่ยไปหมดเลย แม้แต่กระทั่งพวงมาลัยยังไม่เหลือโลโก้ให้เราดูเลยนะครับ ถ้าใครรู้ข้อมูลว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ วันนี้มีรถมาหลากหลายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถจากบ้านเรานะครับ นี่ก็คือเป็นรถ เอ็ม ซี McQueen นะครับ คันนี้เราเคยถ่ายไปแล้ว เป็นการนำรถเซริก้าของ Toyota นะครับ แล้วก็มาทำการใส่ part เข้าไปนะครับ แล้วก็ตกแต่งออกมาได้ลงตัวมาก รอบนี้เขามีการเปลี่ยนล้อแล้วนะ มาคราวที่แล้วที่เราไปถ่ายเนี่ยล้อยังไม่ได้เปลี่ยน นะครับ รอบนี้ทำให้ลงตัวมากยิ่งขึ้นโดยการใส่ล้อแล้วก็จัดทรงจัด fitment เพิ่มเติมเข้าไป นะครับ นี่แล้วก็ตรงท้ายตรงสปอยเลอร์ก็มีการเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับ ปรับรูปแบบให้ดูเหมือน เอ็ม ซี McQueen มากยิ่งขึ้นนะครับ สวยจริง นะครับ นี่แล้วก็ฝั่งด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นรถจากงาน Tokyo Auto salon เหมือนกันนะครับ ไม่ง่ายเลยนะที่เราจะได้ดูรถจากงาน Tokyo Auto salon เพราะปกติเนี่ยเราจะต้องบินไปนะครับ แล้วก็ต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินค่าที่พักค่าเดินทางเนี่ยเบ็ดเสร็จเนี่ยคนหนึ่งน่าจะไม่ต่ำกว่าแสนนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเขาเอามาให้เราชมที่งาน Auto salon เลยนะครับ ที่เมืองทองธานีนะครับ ถ้าใครอยากที่จะเห็นตัวเป็นๆตัวจริงๆของรถแต่งพวกนี้ก็สามารถมาได้นะครับ คันนี้เป็น อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับ แล้วก็มีชุดแต่ง wide body เหมือนกันนะครับ จัดเต็มเลย เป็นรถตัวจริงๆนะครับ ที่ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลย ต้องบอกเลยว่ารถจากงาน Tokyo Auto salon มีมาหลายคันมากๆนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งคันคันนี้รถจากบ้านเรา เราเคยไปถ่ายมาแล้วนะครับ นั่นก็คือรถของพี่หมัดนั่นเองนะครับ คันนี้เป็น เอฟ ที แปดสิบหก ครับ นี่เมื่อคราวที่แล้วตอนที่เราไปถ่ายเนี่ยเป็นสาย clean นะครับ แต่งเรียบๆเน้นภายในเน้นเครื่องเสียง แล้วก็คันนี้เนี่ยเน้นในเรื่องของการที่เป็นถุงลมนะครับ รถก็จะเตี้ยแป๊กมากๆนะครับ นี่รอบนี้เนี่ยใส่ชุดแต่ง wide body เข้าไปใหม่นะครับ จากร้าน K Sen Shop หุยหล่อมากอะ่ะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสเราไปถ่ายเจาะกันกับคันนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็นรถจาก Tokyo Auto salon ครับ นี่ คันนี้เป็น Fairlady Z นะครับ หล่อจัด แล้วงานเนี้ยจะมีชาวต่างชาติมาค่อนข้างเยอะครับ มีมาทั้งมาเลเซียทั้งคนญี่ปุ่นนะครับ มีมาเยอะมาก สีนี้สวยมาก คันนี้เนี่ยออกแนวเป็นสี สีทองนะครับ ซึ่งเป็นทองออกแบบทองเข้มๆ แล้วก็ออกแบบติดด้านเล็กๆนะครับ ล้อเป็นล้อ โอ แซด นะครับ โอ แซด ห้าก้าน สุดยอด Fairlady Z นะครับเป็นของนิสสันนะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่แล้วก็ในไทยเนี่ยมีไม่กี่ตัวให้เราเห็นนะครับ หล่อจัดเลยอ่ะ นะครับอันนี้เป็นจากสำนัก Top Secret นะครับแล้วก็คันต่อไป เอส สองพัน นะครับจริงๆกระแสของ Honda มาแรงแต่ เอส สองพัน ในบ้านเราเนี่ยก็จะหาดูได้ยากนะครับซึ่งคันนี้เนี่ยก็มีการตกแต่งแบบจัดเต็มเหมือนกันญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบลักษณะของการตกแต่งที่เป็น wide body เนาะเพราะรถแต่ละคันแต่ละคันที่เราเห็นเนี่ยเขาจะ wide body ออกเยอะมากๆทุกคันเลยนะครับคันนี้เนี่ยสังเกตตรงแก้มนี่ดิ นะครับตรงโป่งด้านแก้มเนี่ยคือแบบกว้างออกไปเยอะมากถ้าเห็นระหว่างตัวล้อกับตัวประตูเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ากว้างออกไปเยอะมากไอ้ข้างหน้าจะเป็นโป่งเย็บและด้านข้างเนี่ยก็จะเรียบๆไปเลย นะครับ โหได้ขับอย่างเงี้ยจริงไปไหนใครก็มอง หล่อมาก นะครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีค่อนข้างที่จะหลากหลายครับนอกจากรถเก๋งที่เป็นลักษณะของรถเก๋งสปอร์ตแล้วเนี่ยก็จะมีรถรุ่นอื่นๆอีกนะครับแล้วก็มีสำนักแต่งต่างๆนะครับที่เขาเอาของมาจำหน่ายกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแนวออฟโรดดีกว่านะครับนี่แนวออฟโรดก็จะเป็นอ่าออปชั่นนะครับทำในเรื่องของพวก accessory ต่างๆเกี่ยวกับออฟโรดนะครับแล้วเขาก็มีรถมาหลากหลายมากๆนะครับตั้งแต่ Raptor เลยตัว Raptor ก็จะมีพวกกันชนต่างๆนะครับ ลงตัวมากเลยนะ คือ เหลี่ยมสันต่างๆเนี่ยเขาออกแบบมาได้รับนะครับกับตัวรถเลยล้อนี่ก็โหใหญ่มากนะครับเป็นล้อขอบยี่สิบไหม นะครับเป็นล้อขอบยี่สิบนะครับแล้วก็ตัวยางเนี่ย ตัวยางเป็นยางไซส์สามสิบห้านะครับ นี่เลยเป็นยางของ Nitto Mudgrabber นะครับแล้วก็เบรกนี่แบบจัดเต็มเลย นะครับ แล้วก็เปลี่ยนกันชนเรียบร้อยยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าอยู่ที่บูธของออปชั่นต้องบอกเลยว่ากันชนเนี่ยเขาจะออกแบบดีไซน์มาให้คล้ายๆกับของเดิมนะครับมีการที่แบบว่าเข้ารูปสังเกตตัวตามเว้าตามโค้งต่างๆนี่คือแบบเข้ารูปหมดเลยนะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวหูลากนี่เห็นไหม ใส่วินได้ครับมีช่องสำหรับวางวินใส่วินด้านหน้าด้วย นี่เฮ้ยมันดูเรียบเรียบเรียบมากเลยเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยก็แบบไม่ได้ยื่นจนมากเกินไปกำลังสวยครับ นี่แล้วก็ในส่วนของตัว Ford นะครับเป็น Next Gen Ranger ครับ ก็จะมีตัวกันชนของ Ford นะครับต้องบอกเลยว่าหลากหลายมากๆอ่ะนี่อันนี้ก็น่าจะเปิดเห็นไหมเปิดใส่วินวินอยู่ด้านล่าง แล้วก็มี light bar อยู่ด้านในด้วย ใส่ซ่อนไว้ได้ลงตัวมากนะครับแล้วก็มี Isuzu มี Toyota นะครับโหวันนี้มีมาครบมากๆนะครับเห็นไหมเฮ้ยแล้วผมชอบอย่างหนึ่งคือ Toyota เนี่ยเขาเล่นในเรื่องของตัวกันชนเนี่ยให้เป็นสีเดียวกับตัวรถเนี่ยอย่างเงี้ยผมชอบมาก คือโดยปกติอ่ะกันชนเหล็กเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เป็นสีดำนะครับตัดกับตัวรถแต่อันเนี้ยทำสีให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเขาอันนี้เขาจะมีลูกเล่นในการปิดตัวใต้ไฟด้วยนะครับเพื่อให้มันพอดีกับตัวรถ นี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ชุดแต่งนะครับออปชั่น โอ้มีหมดนะ บันไดด้านข้างนะครับ มีตัว roll bar ด้านหลังนะครับ นี่ สวยมากและงานนี้ต้องบอกเลยว่าสาวๆพริตตี้เยอะมาก เป็นอีกหนึ่งปีครับที่มีมาแน่นอนนะครับ ปีที่แล้วก็มีจิมนี่นะครับรุ่นหนึ่งมาเหมือนกัน แต่ปีนี้ก็มีมาอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้นี่จัดเต็มเลย เป็นลักษณะเหมือนรถโพลาริสเลย มีการเปิดในเรื่องของหลังคาออกนะครับ มีแค่ข้างหน้าอย่างเดียว ยังคงความเป็นจิมมี่ไว้นะครับ แต่ในเรื่องของโป่งนะครับ ในเรื่องของของแต่งต่างๆเนี่ยทำใหม่หมดเลย แล้วก็ตัวรถเขานะครับ texture เนี่ยเป็นลักษณะเหมือนสีระเบิด นะครับ นี่อลังการมากอะนะครับ แล้วก็โชว์ในเรื่องของตัวเบาะนะครับ ที่เป็นเบาะ Recaro เท่มาก นะครับ ดูเด็ประตูก็เปลี่ยนนะ ประตูเนี่ยทำเป็นลักษณะเหมือนตัวบาร์ออกมานะครับ เป็นประตูเป็นโครงเหล็ก เท่มาก เท่มาก นะครับ นี่ สุดยอด แล้วก็มองไปไกลๆตรงนี้นะครับ เราเห็นบูธของ โตโยต้าครับ แล้วบูธของ โตโยต้าเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีทีเด็ดคันนึง เดี๋ยวเราเดินไปดูดีกว่า ไปครับ แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บูธของ โตโยต้านะครับ ต้องบอกเลยว่า โตโยต้าเนี่ยทีเด็ดเนี่ยอยู่ที่รถสูงเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีรถสูงที่เป็นไฮไลท์มาสองคันนะครับ แล้วคันนี้ครับก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์นะครับ ต้องบอกเลยว่าใส่ชุดแต่งได้โหดมากๆนะครับ หน้าตานี่ดูดุดันจัดเลย แล้ววันนี้ครับเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆนะ ไปคุยกับคนที่เขาแต่งรถคันนี้ด้วยนะครับ โอเคไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับก็ฟิล์มนะครับจากโตโยต้าโคเซนะครับ
นะครับพี่ฟิล์ม
ครับผม
นะครับ เห็นบอกว่าพี่ฟิล์มเนี่ยทำในเรื่องของชุดแต่งคันนี้
อ่าใช่ครับ
นะครับ มีอะไรบ้างพี่ชุดแต่งคันนี้
ก็ชุดแต่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นชุด wide body นะครับ
ครับ
ก็จะมีตัว fender นะครับ แล้วก็มีตัว
อ่า
bumper นะครับมีตัว
ครับ
cover กระจังหน้า
อ่า
แล้วก็จะเป็นตัว fender ด้านหลัง
ครับ
นะครับ
อ่า
ที่แต่งเพิ่มให้มันดู มีความ wide body แล้วก็ดูแข็งแรงแล้วก็บึกบึนเพิ่มขึ้นมานะครับ
ครับ ก็คือหลักๆเลยจะมีตัวแก้ม
อ่าใช่
นะครับ ตัวแก้มนี่ใหญ่มากนะครับเนี่ยถ้าดูจากด้านข้างเนี่ยเห็นไหมจากตัวแก้มปกติออกไปเนี่ยคือแบบหูใหญ่จริงๆอันนี้นี่ใหญ่ขึ้นมาเท่าไหร่พี่
ครับผม อันนี้ยื่นมาข้างละ ร้อยห้าสิบ มิลครับผม
ร้อยห้าสิบมิล
ใช่สองข้างก็คือความกว้างของ
นะครับ
body รถจะเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อย
โอ้
เพิ่มอีก สามร้อย
นะครับ
ครับผม
ใหญ่มาก
สามร้อยมิล
นะครับ นี่แล้วก็จะมีในส่วนของตัวกันชนหน้า
อ่าตัว
นะครับ อันนี้คือทั้งชิ้นเลยใช่ไหมพี่
อ่า ตัว front bumper จะเป็นแค่ครึ่งเดียวครับ จะอยู่แค่สุดแค่ตรงนี้ครับ
อ๋อ ไอ้ตรงคางเนี่ยคือคางเดิมของเขา
ใช่ ใช่ครับผมเป็น bumper เดิม
นะครับโหดูไม่ออกเลยนะทีแรกนึกว่าแบบว่าทำด้วยกันทั้งชิ้นแต่จริงๆคือแปะตรงนี้เข้าไป
ครับ
นะครับนี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟสปอตไลท์
ครับ
นะครับ อันนี้นี่คือใช้ในการแปะเข้าไปไม่ได้เปลี่ยนกันชนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการอ่าใช้
อืม
body เดิมแล้วก็เป็นชิ้นงานเอามาครอบ
ครอบเข้าไป
ใช่ มาครอบตัว
นะครับ
body เดิมได้
เฮ้ยอันนี้คือเท่ตรงที่แบบว่าข้างหน้ายังเป็นคางเดิมยังมีความเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้พี่ตัวนี้ทำไงก็ครอบเหมือนกัน
ใช่ครับ ตัวนี้ก็คือเป็นชิ้นงานมาครอบ
อ๋อ
ตัวกระจังหน้าเดิมอ่า
ก็คือตัวสีขาวนี่เนาะ
ใช่ใช่
นะครับ ซึ่งตัวขอบกระจังหน้าเนี่ยกับตัวด้านบนทุกอย่างนี่คือของเดิมหมดเลย
อ่านิดนึงครับตัว
ครับ
อ่ากระจังหน้าเนี่ยอาจจะเป็น special นิดนึงจะเป็นขายที่ตัว Sound App
อ๋อ
ใช่
นี่เฮ้ยก็ดูเท่นะ
ครับผม
คือแบบสวยอ่ะ นี่ด้านหน้าแล้วก็ จริงๆกันชนเขาก็จะมีความที่แบบใหญ่ออกมา เพราะว่ามันจะต้องรับกับตัวด้านข้าง
ใช่
นะครับนี่หล่อมาก แล้วก็คันนี้เนี่ยมีการยกสูงขึ้นไป คันนี้นี่ยกสูงมากกี่นิ้วพี่
อ่ายกสูงสองนิ้วครับผม
คันนี้คือใช้สเต็ปสองนิ้วที่ยกขึ้นมานะครับ
ใช่
แล้วก็ล้อใช้เป็นล้อขอบยี่สิบนะครับ
ใช่ครับออฟสี่สี่ด้วย
ยางสามสิบสามออฟลบสี่สี่
ครับผม
นะครับ โอ้โห อลังการงานสร้างมากๆนะครับ คือมันดูใหญ่ดูบึกบึนมากๆนะครับ แล้วก็มีในส่วนของด้านหลังนะครับ อันนี้คือตัวที่ตัวครอบด้านหลัง อันนี้คือครอบไปเลย
ใช่ครับผมก็คือจะชิ้นใหญ่ทั้งกระบะนี่เลยครับ
อ่า นะครับ และให้ดูในเรื่องของการออกแบบครับ การออกแบบเนี่ยจะเหมือนแบบอ่ารถนอกนะครับ ที่เป็น wide body แล้วก็เหมือนพวกรถแต่งรถเตี้ยด้วยนะ
อ่า
เขาจะมีการเว้าเพื่อเปิดอากาศรีดอากาศออกด้านข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของสีนี่ใช้เป็นแบบ two-tone เนาะ นะครับนี่ก็จะเป็นสีขาวที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็จะตัดด้วยสีดำนะ แล้วก็จะมีลูกเล่นพวก
ใช่ครับผม
พวกนี้คือเป็น detail ที่เราเพิ่มเติมเข้าไป
อ่าใช่ครับสติกเกอร์พวกนี้นี่ก็จะ special นิดนึงนะครับเป็นแบบมีความเป็น
ครับ
texture เพิ่มขึ้นมาจากสติกเกอร์ทั่วๆไปนะครับ
อ๋อ อ่าทำให้มันดูมีมิติเนาะ อย่างตัวเลขนี่ก็เหมือนกัน
อ่าใช่ครับผม
นี่ก็เป็นสติกเกอร์เหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้อง
นี่แต่มันจะแบบมันจะมีความนูนอ่ะ เออ มันก็เลยดูแบบดูมีมิติเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วก็มีเพิ่มเติมในส่วนของตัวลายสติกเกอร์ด้านข้าง นะครับ โห อลังการอ่ะ นะครับ รถตัวนี้นี่เป็นรุ่นไหนพี่ จริงๆแล้ว
ตัวนี้เป็นตัว อ่า Prerunner ครับ
นะครับ อย่างนี้ตัว roll bar อันนี้เป็นของ Rocco
ใช่อันนี้ตัว roll bar ของ Rocco เอามาใส่
นะครับ อ๋อ เราเอามาใส่ แต่ถ้าใครเป็น
ใช่
Rocco อยู่แล้ว ใส่ชุดนี้เข้าไปก็จะได้ทรงนี้เลย
อ่า
นะครับ หล่อๆไปเลยทีเดียว นี่ แล้วก็ด้านหลัง อันนี้ก็เพิ่มเติมในเรื่องของกันชนมานะครับ ก็เป็นกันชน Hamer
อ่าใช่ครับ
นะครับ หุยเข้ากันนะ คือแบบพอใส่เสร็จปุ๊บลงตัวเข้ากันพอดีเลยนะครับ เนี่ยรูปทรงต่างๆ ไม่ได้หลุดออกไปจากตัวรถเดิมมาก แต่พอใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันทำให้รถเนี่ยมันกลายเป็นอีกมิติหนึ่งไปเลย
ใช่ครับ
นะครับอลังการมาก
พวกเส้นสายก็เราพยายามออกแบบให้ล้อกับ เส้นสายเดิมของ body รถนะครับ
ครับ
มีแนววิ่งของเส้นที่มันเชื่อมต่อกันอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่เนี่ยเห็นปะอันนี้เส้นนี้ก็จะแบบมาอย่างนี้เลย นะ และเส้นสายต่างๆ คือมันมีที่มาที่ไปมันเลยทำให้แบบ พอดูเสร็จปุ๊บมันเหมือนมันเหมือนรถโรงงาน
อ่าครับ
แต่มีของแต่งที่แบบว่ามันอย่างเงี้ยแทนที่จะต้องซื้อครอบซื้ออะไรมาใส่คือมันจะเป็นชุดเดียวชิ้นเดียวกันเลย
ใช่ครับใช่
นะครับ สวยมากอ่ะ นี่อย่างข้างหน้าเนี่ยก็จะมีเห็นไหมมีเป็นแบบลักษณะเหมือนช่องดักลม คือหล่อจัดโป่งใหญ่เสร็จปุ๊บก็ต้องมีตัวกระจกนะครับ ตัวกระจกนี่จะต้องเป็นตัวใหญ่นะ อันนี้คือเป็นกระจกแต่งทั่วไป
ใช่ครับกระจกทั่วไป
นะครับ นี่จริงๆตัวนี้ก็สามารถที่แบบจะยืดยืดออกมาได้
อ่า
นะครับเฮ้ยคือเท่มากอะนะครับ จริง ๆ แล้วตัวชุดแต่งของเรานี่คือเป็นยี่ห้ออะไรพี่
อ่าเราให้ชื่อว่าเป็น ที จี Accessory นะครับ
อ่า
ก็เป็นชุดแต่งของทางบริษัท
นะครับ จริง ๆแล้วมีขายยัง
ของเรา รอขายในงานนี้อยู่ครับ
เอาเหรอ นี่คือเปิดตัวที่แรกในงานนี้เลยใช่ไหมครับอ๋อ
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่
ถึงว่าเราไม่เคยเห็นชุดแต่งตัวนี้ที่ไหนเลย
ใช่ครับ
นะครับเพิ่งจะเห็นที่งานนี้ที่แรกเลยอ่านะครับสำหรับใครที่สนใจนะอยากที่จะได้ชุดแต่งโหดๆแบบนี้นะครับก็สามารถมาดูที่งานได้
อ่าได้เลยครับ
นะครับ และสมมุติถ้าใครอยากที่จะติดต่อหรือว่าอยากที่จะติดตามสั่งชุดแต่งนี้พี่สามารถติดต่อได้ที่ไหนครับ
ติดต่อก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับก็จะเป็นเบอร์เซลล์คุณจุ๊บนะครับ
ครับ ครับ
อ่า เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ แปดศูนย์หก หกเจ็ดหนึ่งแปด นะครับ
นะครับสำหรับใครที่สนใจนะอยากที่จะสั่งชุดแต่งแบบนี้นะครับไปใส่รถตัวเองนะครับก็สามารถติดต่อพี่เขาไปได้นะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปครับต้องบอกเลยว่าคันต่อไปก็มีทีเด็ดเหมือนกันไม่ธรรมดาต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยดูพรีเมียมมากๆนะครับแล้วก็ดูโหดด้วยนะครับเห็นอย่างนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าลืมภาพเดิมของ Hilux Revo ไปเลยนะครับมีความแบบดุดันมากๆนะครับโห นี่สวยมากอ่ะ คือใหญ่จริงๆนะครับทีแรกดูด้านหน้าเนี่ยดูธรรมดาธรรมดานะพอเรามายืนอยู่ข้างรถแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ารถคันนี้เนี่ยใหญ่โตมากๆนะครับแล้วก็ตัวชุดแต่งนะดูเรียบๆ clean นะครับแต่มีความดุดันมาในตัวนะครับเห็นไหม อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะเดียวกับตะกี้ก็คือใช้ในส่วนของตัว part ที่ครอบเข้าไปนะครับแล้วก็ตัว part เนี่ยเขาจะมีเส้นสายที่ค่อนข้างที่จะเรียบนะครับแล้วก็ดูหรูนะครับแต่กว้างขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าดูจากตัวถังน้ำมันนี่เลยเห็นปะถังน้ำมันเนี่ยจะบุ๋มเข้าไปนะครับมันอันนี้ก็จะกว้างขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีในตัวของตัวที่เป็นลักษณะเหมือนตัวคิ้วอีกทีหนึ่งนะครับด้านข้างเนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือนตัวอ่าคีบดักอากาศนะครับแต่ก็จะเป็นรูปรูปแบบของตัวโชว์นะรูปแบบของตัวคีบดักอากาศที่ตัวโชว์นะครับแล้วก็ตัวแก้มด้านหน้านะครับอันนี้น่าจะเป็นลักษณะของแก้มที่ถอดออกมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่ไปกับตัวเหล็กเลยนะครับเห็นไหม มีความเนียนมากๆมีการใส่ในตัวของบันไดนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ เฮ้ยสวยมากอ่ะแล้วสีก็สวยนะครับสีตรงนี้เป็นสีแดงนะครับที่เป็นลักษณะเป็นแดงแก้วนะครับแล้วก็ด้านหน้ากันชนเนี่ยถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับเห็นไหม กันชนจะเป็นลักษณะเหมือนกันชนสองชิ้นเหมือนแยกกันนะครับนี่จะมีชิ้นล่างตัวชิ้นนี้ นะครับ นี่ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวหูลากด้านหน้าด้วยนะครับ เฮ้ยคือแบบองค์ประกอบมันดูสวยอะอย่างพวกไฟตัดหมอกอะไรต่างๆเนี่ยมันดูแบบไม่ได้ใหญ่จนเกินไปไม่ได้โอเวอร์นะครับแล้วก็ตัวหูลากเนี่ยมันจะเป็นสไตล์อเมริกาเลยนะครับเห็นไหมแล้วก็ชิ้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ใส่เข้ามานะ ตัวกระจังหน้าที่เขาออกแบบมาเนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้รับกับตัวไฟนะ นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยคือจะเป็นตัวที่มันขยายกว้างออกมานะครับแล้วก็จะมีตัวที่รับกับตัวไฟเข้ามาที่กระจังหน้าเลย นะครับ นี่ชุดแต่งชุดนี้เขาก็จะมีบอกนะอันนี้เป็น Auto by Ter นะครับก็คือเป็นชุดแต่งของพี่เตอร์สตูดิโอนะครับแล้วก็จะมีฝาครอบ นะครับน่าจะเป็นตัวครอบเหมือนกัน ออกแบบได้ลงตัวมาก ผมว่าใครที่เป็นสายรีโวหรือว่าเป็นสายลุย ต้องชอบตัวนี้แน่ๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยตัวล้อเนี่ยต้องมีการเพิ่มในเรื่องของ spacer ให้มันยื่นออกมา เพราะว่าล้อเนี่ยเขาใส่เป็นล้อเลนโซ่นะครับ ซึ่งเป็น off ที่เป็น off สำหรับรถปกติ standard นะครับเขาก็เลยต้องมีการใส่ spacer ให้มันยื่นออกมา แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ใส่ off ลบนะครับ อย่าง off ลบสี่สี่เนี่ยน่าจะพอดีนะครับ แล้วก็ยางตัวนี้เป็นยางโยโกฮาม่านะครับ Geolandar เอ็กซ์ เอ ที นะครับ ยางก็โหด เอาจริงมันดูเหมาะมันดูลงตัวเอาจริงมันเหมือนนี่เลย เหมือน Raptor เลย แต่มัน Raptor ของโตโยต้าหล่อจัด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่เราเก็บมาฝากเพื่อนๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าที่บูธโตโยต้ายังมีรถอีกหลากหลายเลย ใครว่างมานะครับ มาถึงที่นี่แล้วเนี่ยก็เดินเที่ยวในบูธของโตโยต้าได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าสายแคมป์ไม่ควรพลาดที่นี่ครับ ต้องบอกเลยว่าช็อปนี้ครับเป็นช็อปเอเชียแคมเปอร์นะครับ คันนี้เป็น Hyundai เอช วัน นะครับ แต่ไม่ธรรมดาตรงไหนหรือว่าเขามีการเจาะหลังคานะครับ เพื่อให้หลังคาเนี่ยสูงโปร่งขึ้นไปนะครับ เวลาอยู่ด้านในเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าโปร่งโล่งสบายนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นการแต่งรถที่ลงทุนนิดนึงนะครับ แต่ถ้าสำหรับใครที่เป็นสายแคมป์จริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าแนวนี้เนี่ยมาสบายแน่นอนนะครับ คันนี้เนี่ยเป็น Hyundai เอช วัน อย่างที่บอกไปมีการเปลี่ยนล้อด้วยนะนะครับ ล้อเนี่ยใส่ให้มันดูโหดๆมากยิ่งขึ้นนะครับ จัดทรงแล้วก็ใส่ยางเป็นยาง all terrain นะครับ นี่ด้านบนเนี่ยจริงๆถ้ามองผิวเผินมองจากด้านนอกเนี่ยเราจะเข้าใจว่ามันคือเต็นท์แต่จริงๆไม่ใช่นะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเขามีการเจาะหลังคาเลยเพื่อให้พอเปิดขึ้นไปปุ๊บเนี่ยอากาศถ่ายเทเข้าไปได้นะครับ สังเกตมันจะเป็นลักษณะเหมือนมุ้งอะนะ นี่เดี๋ยวมาดูด้านนี้ดีกว่า นะครับเนี่ยรองรับหมดเลย พอเวลาจอดตอนกลางคืนดับเครื่องนะครับ เราก็จะสามารถเปิดกระจกแล้วก็ให้ลมเนี่ยถ่ายเทได้นะครับ นี่เท่มากเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังเห็นนะก็จะมีอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของตัวห้องอาบน้ำชัวร์เป็นผ้าใบนะครับ คุมเวลาเราอาบน้ำนะครับ เท่มากเท่มาก นี่ นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เป็น awning นะครับ เป็นผ้าใบยืดออกมานะครับขออนุญาตนะครับ นี่แล้วก็ด้านในครับเบาะก็มีการปรับได้ อันนี้แสดงว่าหมุนได้ครับ หมุนไปอยู่ด้านหน้าก็ได้ หรือว่าจะหมุนกลับมาแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ตัวเบาะนั่งฝั่งด้านหลังเนี่ยก็สามารถปรับเอนนอนจนกลายเป็นที่นอนได้เลยนะครับ มีในส่วนของอ่าเครื่องใช้ต่างๆนะครับ มีตู้เย็นมีอ่างล้างมือนะครับ และเห็นไหมด้านบนนี่คือจะจะกว้างมาก นะครับ คือเจาะหลังคาไปเลยนะครับ อ๋อดึงลงมาแล้วนอนด้านบนได้อีกครับอ๋อแล้วตอนนี้ครับเราอยู่กับสาวสวยแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะมาใช้งานให้เราดูกันวันนี้ครับพี่
ได้เอาดีค่ะ
นะครับอ่าอันนี้เห็นบอกว่าด้านบนเนี่ยสามารถนอนได้อีกสองคน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวดันให้ดู
นะครับ อ่าเดี๋ยวพี่ก็ทำให้ดู
อันนี้ถ้าดึงมันจะดึงโช้คลงมาค่ะก็คือดึงแผ่นลงมาแล้วก็เหยียบเหยียบที่ตัวนี้แล้วก็ดันตัวขึ้น
อ๋อ ครับ
ก็จะนอนได้อีกสองคน
อ่า
อันนี้เดี๋ยวลองขึ้นมาดูด้านในได้ค่ะข้างบนจะโล่ง
ครับ โอเคมาเดี๋ยวเอากล้องขึ้นไปดูนะครับ ฮึบฮึบ อ๋อ ข้างบนเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนเต็นท์ใช่ไหมแต่เพียงแต่ว่าอันเนี้ยเราสร้างขึ้นเพื่อให้อ่าเปิดหลังคาออกไปเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วอย่างนี้เวลาปิดก็คือมาเสมอกับหลังคาปกติใช่ไหมพี่อืม
เสมอค่ะ เพราะว่าเราจะหล่อตัวหลังคาตัวนี้ขึ้นมาใหม่ ตัวนี้จะเป็นหลังคา body เดิมของรถก็คือจะประมาณนี้
ครับ อ่า
แล้วก็เราก็หล่อหลังคาไฟเบอร์
อ๋อ
เป็นทรงเฉพาะของ Asia Camper ที่ทำขึ้นมาใหม่
ครับ
เวลาพับเก็บก็คือ ถ้าจะเห็นลักษณะข้างหน้าก็คือจะสร้างออกมา ก็คือเวลาพับเก็บหลังคาให้ดูมันเสมอหลังคาใช่ค่ะ
มันจะเสมอนี่ใช่ไหมครับอ๋อ
ก็คือเสมอ
ครับ
ก็คือสามารถขับได้ปกติ
อ่า
ใช้ชีวิตในเมืองได้ปกติ
ครับอย่างด้านหลังอ่ะตะกี้ที่ผมเห็นตรงเป็นผ้าใบนี่คือไว้สำหรับอาบน้ำมันสามารถใช้รถรุ่นอะไรได้บ้างพี่
เป็น ใช่ค่ะ ถ้า หลักๆทางร้านนะคะ
ครับ
จะเน้นเป็น Volkswagen แล้วก็ตอนนี้เปิดตัวใหม่เป็น
อ่า
Hyundai เอช วันที่กำลัง
อ๋อ
รับทำอยู่เผื่อมีลูกค้าสนใจค่ะ
ครับ
ในตัวของ
ฮะ
เอช วัน สามารถมาชมได้ที่งาน แล้วก็
ครับ
คุยรายละเอียดได้เลยที่หน้างาน
อ่าแล้วอย่างคันนี้คันนี้เป็น
คันนี้ก็เราจะไม่ได้ทำในส่วนของหลังคา แต่เราจะใส่เป็นอุปกรณ์เสริมพวก
อ๋อ
bed rack แล้วก็นอนบนหลังคาเป็นเต็นท์หลังคา
ครับ
แล้วก็ต่อเสริมห้องข้าง ภายในนี้เราก็จะปรับ
อ๋อ
ให้โล่งเพื่อใส่ของได้ แล้วก็
ครับ
จะมีเตียง cot อะค่ะพอดีเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีเตียง
ฮะ
cot แล้วก็นอนได้โดยใช้ cot ก็จะเน้นเป็นโล่งบรรทุกของใส่ของ
อ๋อ ครับ นี่อันนี้เขามีการปรับด้านในให้โล่งนะครับทำเป็นพื้นไม้ไว้เหมือนอย่างกับบ้าน
ใช่ อ่า
<laughs> เหมือนแบบว่าเราไปบ้านต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าซึ่งพวกนี้คือสามารถพับเก็บ
เก็บได้ค่ะ
อ่า
ถ้าพับเก็บแล้วก็สามารถขับเคลื่อนได้เลย
ครับ
ตัวนี้
อ่า
ถ้าคันนี้ก็จะตอบโจทย์ลูกค้าที่ชอบเหมือนพ็อปเยอะๆ ของเยอะๆก็จะเก็บไปเลยในรถ
อ่า อ๋อ จริงๆอ่ะสายแคมปิ้งผมต้องบอกว่ามีคนที่ชอบแคมปิ้งเนี่ยอยู่สองแบบแบบนึงเนี่ยอยากไปถึงปุ๊บจอดเสร็จปุ๊บแล้วก็ใช้ชีวิตได้เลย
นอนได้เลยใช่ค่ะ
แต่จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือชอบแบบว่าค่อยๆเอา accessory ออกมากางออกมาตกแต่งไปเรื่อยๆ
ใช่ เป็นเป็นพ็อปอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช่ใช่อันนี้ต้องใช้เวลาในการตกแต่งหน่อย
ใช่
นะครับแต่ถ้าไปถึงแบบนี้เนี่ยคือนอนได้เลย
แบบนี้ก็จะนอนได้เลยใช่เพราะว่าตอนนี้ก็เลยจะเอาตัว
อ่า นะครับ
เอช วัน เหมือนแบบตอบโจทย์เป็นลูกค้าใหม่ๆด้วย
ครับ ครับ
ก็เลยเอามา
อ่านะครับซึ่งตอนนี้ลักษณะแบบนี้เนี่ยที่เป็นการเปิดหลังคาขึ้นไปก็จะมี
ทดลองให้ดูใช่
Volkswagen นะครับกับ
ใช่
เอช วัน
เอช วันใช่ค่ะ
นะครับอ่า
ถ้าติดตามในเพจของ Asia Camper ค่ะจะเห็นหลักๆก็คือจะเป็น
ครับ
Volkswagen ใช่
อืม
จะเป็นรุ่น
ฮะ
ที สาม
ก็สำหรับใครที่สนใจแนวนี้นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่เพจ Asia Camper
ใช่ค่ะ
นะครับโอเคขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ครับตะกี้นะครับที่เราพาเพื่อนไปดูสายแคมปิ้งไปแล้วนะครับกลับมาดูรถซิ่งกันต่อนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่สวยมากๆในงานนี้นะครับนั่นก็คือ Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ ครับ แล้วคันนี้เนี่ยไม่ธรรมดาตรงที่ว่าเขาใส่ชุดแต่งเป็นชุดแต่ง Liberty Walk ทั้งคันนะครับ ทำให้รถเนี่ยมันดูมีมิติที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับโหแล้วทรงรถอ่ะมันสวยมากมันจะดูแบบว่าเรียบแล้วยาวมากแล้วเป็นรถที่เตี้ยจริงๆนะครับเนี่ยถ้าเกิดดูอย่างความสูงผมเนี้ย จะรู้สึกเลยว่ารถเตี้ยมากอยู่แค่ประมาณสะดือเตี้ยจริงๆนะครับแล้วก็ part ชุดแต่งเนี่ยเป็นแบบโป่งเย็บทั้งคันนะครับมีในเรื่องของตัว wing หลังที่สร้างขึ้นมาใหม่กับตัวกันชนหลังแล้วก็ขนาดด้านล่าง นะครับ โหเป็นรถที่ clean แล้วก็สวยมากๆนะครับทรงได้มากนะครับต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้เราหารถ เอ็น เอส เอ็กซ์ สวยๆเนี่ยดูยากมากนะครับเพราะว่าเป็นรถที่หายากนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นรถที่สวยมาก นะครับใครอยากดูตัวจริงก็มาดูที่งานได้นะครับแล้วก็ไปฝั่งนู้นดีกว่าตะกี้ผมแอบเห็นมีคันนึงสวยมากนะครับเป็นรถ แปดสิบหก นะครับเป็น แปดสิบหก ในตำนาน นี่แล้วก็ฝั่งด้านหลังเนี่ยก็จะมีบูธต่างๆนะครับที่มาขายสินค้ามีทั้ง Öhlins นะครับ มีทั้ง เอช เค เอส มี Liqui Moly นะครับก็ใครอยากซื้ออะไรใครอยากหาอะไรก็สามารถมาที่นี่ได้ครับแล้วก็คันนี้ที่ผมบอกตะกี้นี่เป็นรถ แปดสิบหก นะครับ มีการทำลายสติกเกอร์ให้มันเป็นเหมือนลักษณะของลายการ์ตูนนะครับ สังเกตดูดีๆดูดูในกล้องเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นเงาหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่นะเขาจะมีเป็นลายสติกเกอร์เห็นไหมเป็นเส้นๆดำๆขีดๆขาวๆอะไรเงี้ยคือมันเป็นลักษณะของการดีไซน์ตัวสติกเกอร์ให้เป็นเหมือนการ์ตูน นะครับ เท่มากอะ ทั้งคันเลยนะครับ คันนี้ถ้าไม่บอกนะผมแทบจะคิดว่าเป็นรถที่มาจากประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียวนึกว่ารถที่มาจากงาน Tokyo Auto salon เลยทีเดียวนะครับ สวยมากสำหรับคันนี้นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับพากันดูแบบหอมปากหอมคอครับใครอยากเห็นอะไรเพิ่มเติมนะครับใครอยากเห็นรถแต่งนะครับก็สามารถมาที่งานได้นะครับต้องบอกเลยว่าในงานยังมีอะไรให้ดูอีกเยอะเลยนะครับที่เราพาดูกันไม่หมดนะครับของแต่งก็มีเยอะนะครับรถแต่งก็มีเยอะนะครับแล้วก็แถมมีรถใหม่ด้วยนะครับใครสนใจที่อยากที่จะมางานนะครับงานก็อยู่ที่ Impact เมืองทองธานีครับมีตั้งแต่วันนี้ครับไปจนถึงวันที่สองกรกฎาคมนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ